ถ้าจะไม่ได้แผ่นดินคืนมาปฏิวัติแม่ไม่ว่านายกจะชื่อหาอะไรก็ตามแต่ปฏิวัติมันไปเลยค่ะไม่ได้ส่งเสริมให้ปฏิวัตินะกูไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรแต่ถ้าเกิดจะมีการปฏิวัติปฏิสังขรณ์กูจะเชียร์
ยังคงเป็นประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบลงง่ายๆนะคะท่านผู้ชม กับปัญหาพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังคงเป็นปัญหาให้พูดถึงกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือปราสาทตาควาย ที่ในขณะนี้เองเนี่ยทางทหารกัมพูชาได้ยึดตัวปราสาทไว้นะคะ แล้วก็มีการวางทุ่นระเบิดเอาไว้บริเวณรอบๆ ซึ่งในทางส่วนของทหารไทยเองเนี่ยก็ได้แต่ตรึงกำลังไว้บริเวณนอกตัวปราสาทนะคะ ซึ่งทางการของไทยเนี่ยยังคงยืนยันว่าปราสาทยังคงเป็นของไทย และกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาเขตแดนอย่างต่อเนื่องโดยสันติวิธี จึงไม่สามารถใช้กำลังทหารเข้ายึดตัวปราสาทคืนได้นะคะ แต่ในทางปฏิบัติอาจมีการควบคุมพื้นที่โดยทหารกัมพูชา ทำให้ประชาชนบางส่วนอาจจะรู้สึกว่าประเทศไทยเราได้เสียตัวปราสาทให้เขาไปแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางดร.มัลลิกานะคะ ที่มีความรู้สึกเหมือนกับประชาชนส่วนใหญ่เหมือนกัน ที่มีความรู้สึกว่า เราได้เสียตัวปราสาทตาควายไปแล้วนะคะ ซึ่งงานนี้ทางดร.มัลลิกาเองเนี่ยถึงขนาดว่าถ้าทหารคนไหนที่สามารถปฏิวัติ แล้วก็สามารถเอาดินแดนคืนมาได้ เอาตัวปราสาทคืนมาได้นะคะ ดร.ออกลงเลยว่าจะเป็นโฆษกให้ฟรีๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบางช่วงบางตอนที่ทางดร.มัลลิกาได้พูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้เอาไว้ค่ะ
มีคนโพสต์ขึ้นมาแล้วก็มีคนพยายามในการเชียร์ดราม่าว่า เราจะไม่ยอมรับเด็ดขาดว่าปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชา อีเจ เราเสียปราสาทตาควายไปตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ในสมัยรัฐบาลอีแพทองธาร เราเสียปราสาทตาควายไปในสมัยรัฐบาลแพทองธาร วันนี้เรายังไม่ได้ปราสาทตาควายคืนมาแต่รัฐบาลอนุทินชาญวีก็เสือกไปเซ็น MOU ยุติ สงครามสร้างสันติภาพกับประเทศกัมพูชาโดยมีประเทศอเมริกาได้ประโยชน์แร่ rare earth เราเสียไปตั้งแต่สมัยแม่ทัพภาคที่2ชื่อบุญสินน่ะ และบุญสินเป็นคนประกาศใช่ไหมว่า3 วัน 7 วันจะเอาปราสาทตาควายคืนมา กดดันไง เสียตอนยุคที่บุญสินเป็นแม่ทัพภาคที่2นั่นแหละ บุญสินอาจจะดีขนาดไหนก็ตามแต่แต่วันนั้นรัฐบาลอีแพทองทุยเนี่ยมันสั่งยุติสงครามแล้วก็ไปสงบศึกกับประเทศ มากับประเทศของฮุนเซนที่มาเลเซียจำได้ใช่ไหม นั่นแหละ ไปวันที่28ทหารตุยไปขาทหารขาดไปไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับอีแพทองทุยในเวลานั้น และวันนี้ ปรากฏอนุทิน เสือกทำให้ประเทศชาติเสียซ้ำสองแทบจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะได้กลับคืนมาถ้าเกิดไม่ก่อสงคราม ต่อไปนี้เป็นคำประกาศจากดร.มัลลิกา ประกาศขอประกาศอีกครั้งหนึ่ง ขอประกาศอีกครั้งหนึ่ง ขอประกาศ ถ้าทหารจะเกิดการปฏิวัติปฏิสังขรณ์ แล้วก็เอาแผ่นดินกลับคืนมา ดร.มัลลิกาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง ดังบ้างไม่ดังบ้างขอประกาศว่าดิฉันจะอยู่ข้างทหารในการเอาดินแดนกลับคืนมาและดิฉันจะประชาสัมพันธ์ไม่ต้องมาจ้างอีฉันอีฉันจะเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่ทำการปฏิสังขรณ์เอง ฉันขอประกาศนะทหารคนไหนปฏิวัติกูจะเป็นโฆษกให้เองไม่ต้องจ้างกูแล้วก็ไม่ต้องตั้งกูด้วยไม่เอาตำแหน่งอะไรทั้งนั้นกูจะนั่งเป็นอินฟูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูจะด่าให้ใครมาแทรกมึงเดี๋ยวกูฟาดแม่ง แต่แรกนะไปเอาแผ่นดินคืนมาให้กูด้วย ใครกวนตีนใครอ้างประชาธิปไตยมึงมาเจอดร.มัลลิกานัดหน้าสามแยกปากหมาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดูกูไป ถ้าจะไม่ได้แผ่นดินคืนมาปฏิวัติแม่ไม่ว่านายกจะชื่อหาอะไรก็ตามแต่ปฏิวัติมันไปเลยค่ะ ไม่ได้ส่งเสริมให้ปฏิวัตินะกูไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรแต่ถ้าเกิดจะมีการปฏิวัติปฏิสังขรณ์กูจะเชียร์ กูจะพูดแค่นี้แหละจบเนาะ ประเทศมึงจะมีความหวังอะไร ฮะสแกมเมอร์ก็ปราบไม่ได้เขมรก็ปราบไม่ได้ดินแดนก็เอาคืนไม่ได้ รัฐมนตรีแม่งก็ชั่วสสแม่งก็ชั่วมึงคิดว่าอะไรขณะเดียวกันเหล็กเส้นที่มีการยึดไว้ตรวจสอบแม่งเสือกปล่อยผีเหล็กเส้น ตึกใครบ้างก็ไม่รู้แม่งก็เดี๋ยวก็ถล่มอีกเพราะไอ้เหล็กเส้นที่มึงปล่อย คำถามก็คือ มึงยากจนข้นแค้นเหรอฮะชีวิตแต่งงานกับเมียรวยแล้วยังไม่พอแดกหรือไง ฮะถึงต้องมานั่งปล่อยเหล็กเส้น ฮะ ไม่มีตังจะแดกเลยไงนี่เงินเดือนประมาณแสนสองแสนเงินเดือน150,000ไม่พอแดกใช่ไหมรัฐมนตรี มึงมารีวิวสินค้าให้ดร.มัลลิกาไม่ล่ะมึงเอาเมียมารีวิวสินค้าดร.มัลลิกาเดี๋ยวกูจ้างเดือนละ200,000มึงจะได้พอแดก มึงมารีวิวลิปสติกเอาเมียมารีวิวลิปสติกดร.มัลลิกา เมียมึงรีวิวกูขายไม่ได้หรอกแต่กูให้เมียมึงเลย200,000มึงจะได้ไม่ต้องไปหาแดกกับประเทศชาติ ฮะ จะได้หยุดหาแดกกับประเทศชาติสักทีหนึ่ง ฮะ ไปเอาแผ่นดินคืนมาแล้วอย่าหาแดกกับประเทศชาติ